ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile นะ ก็มาในโหมด ไอ้ยิงประตูหน่อยนะครับ ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกว่าให้แนะนำโหมดนี้หน่อยนะครับ ก็จากที่ลองเล่นดูจนมาถึงตำนานนะครับ ต้องบอกว่าโหมดนี้ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ ก็มาเราจะโอกาสเขียวๆนี่เราจะเน้นหน่อยนะครับเนี่ยอันนี้แบบนี้มีสองแบบนะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งก็คือจ่ายออกข้างแบบที่สองก็คือกด power shot เลยนะครับ นี่แบบนี้เราก็จะส่งเน้นๆ แล้วก็จังหวะยิงก็เน้นหน่อยนะครับ เน้นพลังในการยิงหน่อยนะครับ ก็ผมก็จะยิงปัดลงนะ แบบนี้ก็จะปาดเข้ามาครับ โดยใช้ ปุ่มส่งปัดซ้ายนะเนี่ยถ้าริมเส้นส่งปาดเลยนะครับ ปาดโดยส่งปุ่มส่งปัดซ้ายนะครับ แบบนี้นะ เนี่ยถ้ามีโอกาสแบบนี้เราก็จะเน้นหน่อยครับนี่อันนี้จ่ายเข้ามาแล้วก็หักยิงครับเนี่ยความนิ่งสำคัญนะครับ เนี่ยจังหวะนี้หลุดเดียวก็ยิงก็เน้นหน่อยนะครับ ก็ยิงปั่นนะครับ ยิงปั่นแล้วก็อาจจะพลังหน่อยครับ เนี่ยก็หรือว่าอัดพลังแรงๆหน่อยครับ บางทียิงเบาไม่เข้านะครับ มันจะเป็นแพทเทิร์นเดิมๆนะครับ เราก็ อาศัยจดจำเอานะครับ ว่าจังหวะแบบนี้ควรเล่นแบบไหนนะครับ เนี่ยมันก็ยิงปัด อันนี้ปัดลงนะครับ โอกาสเขียวนี่ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้าจะพลาดก็ไปพลาดไอโอกาสสีเหลืองนะครับ ก็จะมีโอกาสชนะนะครับ จังหวะนี้เราก็ปาดเข้าไปครับนี่แบบนี้นะ เนี่ยยังไม่ได้พลาดแล้วเนี่ยยังไม่พลาดเลยเนี่ยจังหวะแบบนี้เราก็ กดปุ่มสีเหลืองนะครับส่งเข้ามานะครับ มันจะเป็นจ่ายทะลุช่องนะ ส่วนมากผมก็จะมีสองแบบนะครับ ก็คือ จ่ายทะลุช่องปุ่มสีเหลืองนะครับ แล้วก็ส่งปาดนะครับ ถ้าออกไปริมเส้นนะ โหมดนี้ผมแนะนำให้เล่นแผน สี่ สาม สาม นะครับ มันจะบางทีมันมีหลุดออกมาริมเส้นนะ บางทีเราต้องใช้ปีกเนี่ยที่มีความเร็วความความคล่องตัวหน่อยครับ โหนักเตะไม่ได้ลุ้นแล้วครับเนี่ย ผมว่าน่าจะล็อกไว้นะนักเตะ จากที่ลองเล่นก็มีอยู่ประมาณ สี่ เทคนิคครับที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็เบ็ด ข้อแรกครับก็คือห้ามใช้เวลานานนะครับ เพราะว่าเราแข่งกับเวลานะครับ ประมาณช็อตหนึ่งก็ห้ามเกินสักสิบวินะครับ ข้อที่สองก็คือเราจะยิงแรงหน่อยนะครับ บางทียิงเบาแล้วมันไม่เข้าครับ ข้อที่สามก็คือความนิ่งครับ บางทีหลุดมาเนี่ยเราต้องใช้ความนิ่งหน่อยครับบางทีก็เนี่ยครับล็อกหลบเอานะครับล็อกหลบแล้วก็ยิงนิ่งๆหน่อยครับ เราจะถ้าเราเร่งเกินไปมันจะเสียจังหวะไปนะครับ จังหวะนี้เราส่งปาดนะครับแบบนี้นะ ข้อที่สี่ก็คือเล่นน้อยจังหวะนะครับห้ามเล่นจังหวะเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลานานครับหรือว่าถ้าเล่นจังหวะเยอะก็ต้องส่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บหน่อยครับเนี่ยครับส่งแบบนี้ครับเนี่ยส่งแบบนี้ครับ ส่งกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับเราจะไม่จับบอลนานนะ ถ้าจะส่งนะครับแบบนี้ส่งมาเนี่ย อืมอันนี้ทำให้ดูนะครับเพราะว่าเขาออกไปแล้วนะเราก็ลองหน่อยครับว่าแบบไหนมันถึงจะเข้านะแล้วก็ใช้ความจดจำเอานะครับเพราะว่ามันเป็นแพทเทิร์นเดิมๆนะ อืม เนี่ย แล้วก็เขาออกไปแล้วก็ลองได้ครับลองผิดลองถูกนะ เดี๋ยวจะเล่นจนขึ้นแชมเปี้ยนเลยนะครับเพราะว่าผมอยู่ตำนานแล้วนะเนี่ยตอนนี้นะ นะหรือใคร เพื่อนๆคนไหนเซียนโหมดนี้ก็มาแนะนำหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ ยังไม่ค่อยเซียนนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานมากครับโหมดนี้นะ อืมก็ประมาณนี้อันนี้ส่งปาดนะครับส่งปาดโดยปุ่มส่งปาดซ้ายนะครับจากริมเส้นเข้ามาข้างในนะ มา ก็ชนะสบายๆครับแล้วมันชอบหลุดนะครับโหมดนี้นะผมบางทีผมเข้ามาไม่ได้เล่นเลยหลุดแล้วนะครับ มาวันนี้เราจะไปยาวๆครับถึง ขึ้นแชมเปี้ยนเลยนะถ้าขึ้นได้นะ อืมโอกาสเขียวแบบนี้สบายครับ โอ้โหลดนานโอ้มาแล้ว แผนแบบนี้ก็ไม่แนะนำนะครับไอ้ห้าสี่หนึ่งอะไรเนี่ยเพราะว่าตัวรุกมันจะน้อยเกินไปครับแนะนำเป็นสี่สามสามแบบผมดีกว่านะครับ ออกข้างมายิงอือหือเนี่ยครับถ้าเราแบบยิงเร็วมันไม่ค่อยเข้านะครับแบบเมื่อกี้นะ เราต้องเน้นหน่อยครับเนี่ยจับแล้วก็ค่อยๆยิงครับ บางทีเราเร่งยิงตามน้ำไปบางทีมันไม่เข้าครับ จังหวะนี้จ่ายมาครับยิงโล่งๆครับเอ้าไม่เข้าอีก ผมเน้นแล้วนะครับเมื่อกี้นะ โอเค มา บางทีเราคิดว่าเราเน้นแล้วนะบางทีมันก็ ไม่ได้นะครับเนี่ยจ่ายเสียไปอีก อืม โอเค มาอันนี้ยิงแรงๆหน่อยครับเนี่ยยิงปัดลงนะ อัดแรงๆไปเลยครับ มา นี่อัดแรงๆไปเลยครับ ผมก็นำเยอะแล้วครับเนี่ย อืม โอเค น่าจะชนะครับเกมนี้ เนี่ยจังหวะถ้าเราใช้ปีกเนี่ยจังหวะหักจังหวะล็อกนี่มันค่อนข้างดีกว่านะครับ ดีกว่าที่จะเป็นแผนหน้าคู่อะไรแบบนี้นะ เนี่ยเรานิ่งๆนะครับ เนี่ยใช้ความนิ่งนะ ค่อยๆเลี้ยงไปยิงนะครับ เพราะว่านี่เป็นบอทนะครับ อืม โอเคครับ นำเยอะแหละ มาเราตัวหน้ามาเข้ามา เนี่ยจังหวะส่งเข้ามาผมก็จะ ใช้ปุ่มสีเหลืองนะครับ เหมือนส่งทะลุช่องนะครับ โอเคครับ ก็ชนะไปครับเกมนี้นะ มาขึ้นตำนานหนึ่งนะครับ ก็อีกสักสองสามเกมนะครับ น่าจะได้ น่าจะขึ้นแชมเปี้ยนนะครับ ขอตัวดีบ้างเถอะพี่ โอ้ยร้อยแปดก็มา สันติกาโซล่านะครับ ร้อยแปดนะ อืม แต่ว่าขายไม่ได้นะครับ ขายได้ร้อยหกนะครับ อ๋อ ก็ เด่นเลี้ยงบอลกับส่งบอลนะครับ แต่วิ่งช้ายิงก็พอได้ครับ ไป เดี๋ยวลุยกันต่อครับ อีกสักสองเกมนะครับ อืม อันนี้มีสีเหลืองด้วยนะครับ ถ้าสีเขียวเราไม่พลาดเราก็มีโอกาสชนะนะครับ อืม นี่เจอแข็งเลยนะครับเนี่ย เนี่ยแบบจังหวะนี้ก็คือส่งออกข้างนะครับ ไหลเข้ามาแล้วก็เนี่ยหักค่อยๆนะครับ แล้วก็ยิงเลยครับ เนี่ยจังหวะถ้าใช้ปีกตัดเข้ามามันก็จะดีกว่านะเพื่อนๆ ไหลมา ล็อกเนี่ยเรานิ่งๆหน่อยครับเนี่ยครับ ไหลจังหวะเนี่ยครับเราไม่ต้องรีบยิงนะ ใช้ความนิ่งเข้าหน่อย เนี่ยสุดเส้นปาด อื้อหือ ไปไม่สุดนะครับ มาแพทเดิมครับ ขอลองอีกครั้ง นะจังหวะนี้ไหลมายิงเรียบร้อยครับ ยัดไปกดเน้นๆไปเลยครับ ปัดลงนะ ปัดลงแรงๆหน่อยครับ ยิงปัดลงนะ นี่ไหลมาออกข้างครับ จ่ายเข้าไป นิ่งๆนะครับ มายัดเข้ามาตรงกลางครับ มายิงเน้นๆไปเลย มาหลุดมาครับ เรียบร้อย โอ้จังหวะข้างไม่มีเพื่อนเลยมาไหลมาครับรอเพื่อนมายิงเน้นๆครับ เนี่ยเราใช้ความนิ่งนะ เอ้ยโอ้ยโอเคยังซ้ำได้ครับ เมื่อกี้เป็นในเวสนะไม่ได้เด่นเรื่องการยิงประตูนะครับ เพื่อนๆก็อัดกลางที่เก่งเรื่องการยิงประตูเข้ามาด้วยก็ได้นะครับถ้าเล่นเสียมสามแล้วก็ยัดตัวยิงประตูเก่งเข้ามาหน่อยครับกองกลางนะ ถ้าชอบเล่นโหมดนี้นะครับ โอเคครับก็ชนะไปครับสิบเก้านะก็ฉิวเฉียดครับ มาอีกเกมเดียวครับ นี่ไงเจอของแข็งเลย ตอนรับจะขึ้นแชมเปี้ยนเจอแชมเปี้ยนเลยครับ เราก็เน้นเนี่ยเน้นสีเขียวนะถ้าสีเขียวเราไม่พลาดเราก็มีโอกาสชนะนะครับ ถ้าไปลุ้นวัดสีเหลืองกันอีกทีนึง มานี่ไหลออกข้างนะครับจังหวะแบบนี้นะเนี่ยแล้วก็หักเข้ามาครับปั่นนิ่มๆครับ ใช้ความนิ่งเข้าสู้นะครับไหลมาครับ ยิงเรียบร้อยครับ ในสองสองครับสูสีนะเกมนี้นะ เนี่ยตัวเสาไกลว่างครับจ่ายเข้ามายิงโอเคครับเรียบร้อย มา รอเพื่อนเติมครับเติมมา ไหลไป เนี่ยจังแบบนี้ไม่ไม่ดีนะครับเราต้องจำไว้นะเพราะว่า มันยิงไม่ได้แล้วก็ เล่นแบบอื่นนะครับเนี่ยแบบนี้ก็ไม่ดีครับ จังหวะนี้ไม่พลาดครับนี่ เราก็ดู สกอร์ด้วยครับถ้าเรานำอยู่ก็ ยังไม่ต้องห่วงมากครับเนี่ยนำสามลูกครับ เนี่ยเราเพื่อนเติมก่อนครับไหลมา ไหลกลับ เนี่ยเล่นมากจังหวะไม่ดีนะครับเหมือนผมเมื่อกี้นะ แต่ว่ามันนำอยู่นะครับผมก็ ยังไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะ เนี่ยอัดเน้นๆไปเลย ไหลเข้ามา ดีอาร์ปั่นเลยนะครับ อืมก็นำสี่ลูกครับก็ไม่น่ามีปัญหานะอันนี้ส่งปาดเข้ามาครับยิงโอ้ชนเสาซ้ำโอเคครับ โอเคครับก็ชนะไปครับเกมนี้นะ เก้าต่อสี่นะครับ สำหรับ เทคนิคที่ผมเล่นก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็คือห้ามใช้เวลานาน ยิงให้แรงหน่อยนะครับแล้วก็ความนิ่งเข้าสู้นะครับแล้วก็เล่นให้น้อยจังหวะนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ มาลุ้นนักเตะกันก่อนครับ ไม่ค่อยได้ตัว ไอ ดี หรอครับเนี่ยเหมือนรางวัลล็อกนะ หรือใครได้ตัว ไอ ดี ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ